สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่ากรกฎาวันที่ 2 แล้วนะคะ จะ treat ทุกคนอย่างน่ารักและก็ใจดีกับทุกคนนะคะ หวังว่าเดือนนี้จะไปเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะ ได้เงินได้ทองกันนะคะ โอเคเพื่อนๆวันนี้แพทอยากใช้ไพ่ Adventure Time ลองดูนะ เพื่อความสนุกสนานของเรา <laughs> ต้องเปลี่ยนไพ่ไปบ้างเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแม่หมอเป็นคนขี้เบื่อไม่ใช่อะไรเลยนะ แล้วก็หวังว่าจะไม่เบื่อหน้าสดของแม่หมอด้วยนะ โอ้โห ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาแต่งหน้า ไม่มีเวลาทำอะไรเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของไพ่ Adventure Time อาร์ตเขาก็น่ารักดี อ่านยากนิดหน่อย ไม่แนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นการอ่าน เพราะจะเป็นออกเป็น art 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 จ๋ามากๆเลยนะคะ โอเคเพื่อนๆ ใครที่สนใจติดจุดเทียนมหามงคลวันที่ 11 นี้นะคะ วันศุกร์หน้า ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หลายๆคนก็ติดต่อกันเข้ามาแล้ว แพทก็อยากให้มาใช้โอกาสเนี้ย จุดเทียนมหามงคลเปิดดวง เพราะว่ามันครึ่งปีแล้วนะคะ เพื่อนๆ อยากให้ชีวิตเราปังๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จกันมากๆ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแพทคิดว่าแพทจะทำบุญให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ คนที่มาดูช่องแพทเนี่ยแพททำบุญให้บ่อยๆนะเพื่อน <laughs> วันก่อนนี้แพทก็ไปที่วัดมหาบุตรเนาะ เพื่อทำบุญไปปล่อยนกปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็การจุดเทียนมหามงคลเนี่ยมันก็ดีสำหรับตัวเรา แล้วก็ดีสำหรับดวงของเราด้วย โดยเฉพาะคนที่อยู่ปีชง ใครที่อย่างแพทเนี่ยปีกุลเลย 100% นะคะ โอเค โอเคเพื่อนๆ แล้วก็ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเราสุดเท่ ไม่มีที่ช่องไหนอีกแล้วนะคะ มีช่องนี้ช่องเดียวนะคะ ที่ทำเครือเขาหลงตัวนี้ที่เพื่อเป็นน้ำมันอูอยู่ตรงนี้นี่นะ เป็นน้ำมันเพื่อความสำเร็จหนุนดวงดีกว่า ใช้คำว่าหนุนดวง เพื่อความสำเร็จเนี่ย ข้างในนี่คือมวลสารจะเต็มนะคะ ใครมีโปรเจกต์ใหญ่ ใครเพิ่งเปิดร้าน ใครเพิ่งแบบเปิดธุรกิจใหม่ๆ แพทขอแนะนำให้ใช้ตัวนี้ ไหนๆก็มาเอามาแล้ว ขอใช้นิดหนึ่ง นี่แต้มขึ้นไปเลยนะ หอมมากๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของแพทอาจจะต้องมีเน้นความหอมเสมอ เพราะว่าแพทเป็นคนชอบความหอม <laughs> นะคะ แล้วก็ตัวนี้คือเครือไม่ใช่ นี่เครือเขาหลง นี่ว่านดอกทอง ใช่ค่ะ อันนี้ว่านดอกทองสำหรับคนที่บอกว่าชีวิตงานการงานดีแล้ว การเงินดีแล้ว ขอความปังเรื่องความรักต้องตัวนี้นะคะ ว่านดอกทองเลย นี่ แล้วถ้าใคร สนใจเพิ่มเสน่ห์ให้กับตนเอง มีปัญหากับคนที่ทำงาน มีปัญหากับคนรอบๆข้าง ว่าทำไมเขาไม่รักเรา ทำไมมันเหมือนกับเขาไปซื้อคนอื่น เขาไปยุ่งไปหาคนอื่นหมดเลย แล้วเราดวงจูอยู่คนเดียว ขอแนะนำน้ำหอมพระแม่รัศมีมีทั้งกลิ่นกุหลาบและกลิ่นมะลินะคะ เห็นไหมสีมันจะต่างกันนิดหนึ่ง แต้มก่อนออกจากบ้านนะคะ ต้องทำ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างควรจะใช้ทุกๆวันนะคะ ถ้าแบบใช้แล้วนานๆทีมาใช้ทีนี่ไม่โอนะคะ มันจะไม่ค่อยขลังเท่าไหร่ อันนี้ทำพิธีมาจากประเทศอินเดียเลยทีเดียว แล้วถ้าใครสนใจพวกเทวรูปต่างๆ เพราะว่าแพทเป็นฮินดูด้วยเนาะ นับถือพระแม่ลักษมี พระศิวะ แล้วก็พระพิฆเนศ แล้วก็เยอะแยะพระศักติทุกอย่างมากมาย เรามีองค์เทพให้บูชาด้วย ก็ลองไปดูกันได้ในทั้ง Facebook ของเรา แล้วก็ ข้อมูลของเรานะคะ โอเค ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เกี่ยวกับจุดเทียนมหามงคลวันที่ 11 นี้นะ โอเค วันนี้มาดูกันดีกว่าค่ะว่า ไพ่ Adventure Time จะบอกอะไรกับเรานะ โอเค เริ่มเลยนะคะ โอ้ย เริ่มปุ๊บก็กระเด็นกระดอนออกมาเลยนะ ว้าว คนของคุณเป็น King of Wands เป็น Ace of Cups ด้วยเหรอ จริงๆ เนี่ย คนนี้เนี่ย เขาค่อนข้างเจ้าชู้เนาะ คนของคุณค่อนข้างเจ้าชู้หรือเปล่าคะ King of Wands เนี่ยเป็นคนที่พูดจาเก่ง อ้อล้อเก่ง เข้าหาคนเก่ง ทำธุรกิจเก่งด้วยนะ แพทว่าคนนี้ที่คุณดิวอยู่เนี่ย เป็นคนที่พูดเก่ง แล้วก็ทำให้คุณเคลิ้มได้บ่อยๆ ใช่หรือเปล่า เป็นคนที่ทำให้คุณเคลิ้ม ทำให้ทุกครั้งที่เขาเข้ามา คุณก็จะยอมให้อภัย คุณจะยอม กลับเข้าไปหาเขา คุณจะยอมฟังเขาเสมอๆ มันจะมีอะไรในตัวเขามันเหมือนกับเสน่ห์ส่วนตัว ที่ทำให้คุณแบบ ใจอ่อนอะ อย่ามองตาฉันอย่างนี้สิ <laughs> ถ้ามองตาอย่างนี้ฉันใจอ่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาโฟกัสเรื่องการงานการเงินมากๆ แพทมีความรู้สึกว่าคนของคุณเนี่ย เขาอยากได้ฐานะ อยากได้การเงินที่ดีกว่านี้ อยากประสบความสำเร็จให้มากกว่านี้ ทำไมอะไรยังไง Page of Cups เพราะเขาอาจจะคิดว่าตัวเขาบางคนอายุน้อยกว่าคุณ แพทมีความรู้สึกว่าบางคนเนี่ยยังไม่ค่อยมีฐานะที่ดีเท่าไหร่ อาจจะเป็นคนเก่งนะ แต่ยังแบบยังเด็กบางคนเด็กมีพลังงานความเป็นเด็กกว่าคุณน่ะ แล้วก็ยังเหมือนกับยังไม่ได้อย่างที่เขาต้องการ ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันก็เลยแบบ เขาก็เลยไม่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นี้เท่าที่คุณต้องการ บางคนเนี่ยไม่ให้สถานะ คุยมาตั้งนานละ ไม่ให้สถานะ สรุปเราเป็นอะไรกันก็ไม่บอก คือเหมือนกับว่า คนคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็ที่เป็นอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วนี่ อะไรอย่างเงี้ย ชอบใช้คำพูดแบบนี้กับคุณน่ะ ทำให้คุณระเบิดลง ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันเสียเวลาหรือเปล่าเนี่ย คนคนนี้ทำให้ฉันเสียเวลาหรือเปล่า การคบกับเขาทำให้คุณรู้สึกมันเสียเวลามากๆ แล้วก็เสียไปวันๆ คุณก็ไม่ได้เด็กลงเนาะ ทุกคนก็แก่ลงทุกวันทุกวันนะ แล้วจะมาทำตัวอย่างนี้อีก แพทว่ามีการทะเลาะกันเรื่องนี้ มีคำแบบ มีคำพูด มีอะไรอย่างเงี้ย แพทคิดว่าเขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นสถานะหรือว่าจุดไหน ในความสัมพันธ์ก็ตาม สมมุติว่าแต่งงานกันแล้ว เขาไม่ให้ความชัดเจนว่าแบบ สรุปคุณจะเลือกฉันหรือจะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้จะก้ำก้ำกึ่งกึ่ง คือจะแบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก จะไม่มีความเคลียร์อะไรเลย เหมือนคุยไปแล้วก็ไม่เคลียร์กว่าเดิมอีกเนี่ย มันเป็น The Moon อะ The Moon มันเป็นไพ่ที่แน่นอนอยู่แล้ว คือไม่มีความชัดเจนใดๆเลย นะคะ เขาก็มัวแต่แบบไปยุ่งเรื่องการงานการเงินสร้างสถานะ แล้วก็ไม่ฟังในสิ่งที่คุณพูด ในสิ่งที่คุณต้องการ ถึงมีการพูดคุย มีการเจรจากันแล้ว คุณก็ยังไม่ได้รับคำตอบในคำพูดเหล่านี้ของเขาอะ เป็นคนที่ พูดเยอะพูดดีนะ เหมือนจะดี แต่ว่ามันก็ไม่มีความสำคัญมีอะไรเลยอะ การกระทำคำพูดอาจจะดี แต่การกระทำก็อาจจะแบบ ไม่มีความมั่นคงตรงนั้น แพทมีความรู้สึกว่าคุณอยู่ในจุดที่คุณอยากได้สิ่งดีๆ เนี่ยมันเป็น Ten of Cups แล้วอะ อยากมีอนาคต ที่ชัดเจน อยากจะมีความรักที่ชัดเจนแล้ว แต่ตอนนี้คนคนนี้ทำให้คุณมึนงงอะ ทำให้คุณบางทีก็เงียบใส่คุณซะงั้น บางทีก็ตีทะเลาะกับคุณซะงั้น ถ้าคุณมาถามอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาก็ทะเลาะกับคุณไปเลย มีความรู้สึกว่านอกจากไม่ให้ความชัดเจนแล้วก็ยังมาโทษว่าเป็นคนคุณเรื่องมาก คุณเป็นคนผิดเอง อ้าว อะไรเนี่ย Chariot บางคนอยู่มีทางไกลกัน เป็นคนต่างชาติได้ เป็นคนที่อยู่ไกลกันได้ แพทว่าบางคนเป็นครอบเป็นครัวกันแล้วนะ แต่เหมือนก็ยังก็ไม่มีความชัดเจนอะไร เหมือนกับสรุปแล้วเราจะสร้างสถานะกันไหม หรือว่าเราจะมีลูกกันไหมอะไร เงียบ ไม่รู้ ยังไม่ใช่ปีนี้ อาจจะปีหน้าแล้วก็ถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเลยความรักครั้งนี้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนแบบ นะ ไม่มีความชัดเจน พูดอย่างนี้ง่ายๆเลย แพทว่าตอนนี้คุณพร้อมในอะไรหลายๆอย่าง พร้อมในเรื่องความสัมพันธ์ คุณพร้อมจะมีความสัมพันธ์ที่ดี พร้อมที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคุณแม่ เป็น girlfriend ที่ดี เป็นภรรยาที่ดีแล้วอ่ะ แพทคิดว่าคุณอยู่ในจุดที่ฉันพร้อมที่สุดแล้ว แต่คนของคุณเนี่ย เขายังไม่พร้อม เขายังเหมือนกับยังเป็น hangman อยู่อ่ะ ยังแบบ ยังไม่ชัวร์ ยังนิ่งๆ ถามอะไรก็ไม่ตอบ คนนี้นี่แบบปากหนักด้วยนะ คนของคุณเนี่ย เป็นคนปากหนัก เป็นคนปฏิเสธ ทุกเรื่อง แล้วก็จะใช้วิธีโน้มน้าว ทำให้คุณแบบใจอ่อน โอเค รออีกปีนึงก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อนข้างเปราะบาง เพราะว่าคุณมีความขุ่นข้องหมองใจแล้วแหละว่า เฮ้ย สรุปแล้วมันจะไปต่อกันได้ไหม หรือจะไปต่อหรือเปล่า คนคนนี้จะไปต่อไหม หรือจะเงียบอยู่อย่างนี้ หรือจะไม่บอกอะไรคุณ จะไม่พูดอะไรกับคุณอยู่อย่างนี้ คุณต้องการความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้แล้ว คุณต้องการความเคลียร์ ความชัดในความสัมพันธ์นี้แล้ว ไม่ใช่ว่า อ้ำๆอึ้งๆ เงียบๆ พอคุณจี้มากก็เงียบ เล่นลุงเงียบซะเลย ไปโฟกัสการงานการเงินซะเลย หรือปิด หรือบล็อกคุณซะเลย อะไรอย่างเงี้ย มันไร้ความ ชัดเจน มันคลุมเครือไปหมดเลย วันนี้มันพลังงานของคนของคุณเนี่ยมันคลุมเครือมากๆเลย แพทคิดว่าเขากังวลมากๆเรื่องสถานะของเขา เรื่องฐานะการเงินของเขา เขาคิดว่าเขายังจนอยู่ ยังเลี้ยงใครไม่ได้ ยังเอาใครเข้ามา บ้านยังไม่มี รถยังไม่มี เขาจริงๆแล้วเขาก็คิดอย่างนั้นจริงๆนะว่าแบบ ถ้าวันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จ วันถึงจุดที่เขาต้องการอ่ะ เขาจะ มีคุณ ในชีวิต อันนี้ไม่ใช่เรื่องแบบ ขายฝันเนาะ แต่จริงๆเขาคิดอย่างนั้นจริงๆ ความคิดเขาดีนะ แต่ว่าการกระทำของเขาอาจจะอธิบายให้คุณฟังไม่ชัดเจนพอ มันก็เลยทำให้เกิด การทะเลาะกัน เกิดการมีปากเสียงกันครั้งใหญ่ แพทมีความรู้สึกว่าคู่นี้มีปากเสียงกัน มีการทะเลาะกัน คือไม่ลงรอยกัน จะเอายังไงไม่พูด คุณคิดว่าถ้าเป็นอยู่อย่างนี้ คุณอาจจะเดินหนีแล้วออกไปก็ได้ คุณจะไม่ทนไม่ไหวแล้ว เพราะว่าคุณเองก็อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะเจอคนที่ดีกว่านี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณออก แพทบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณออกไปจากความสัมพันธ์นี้ คนนี้จะตามคุณ คนนี้จะมาตามคุณ เขาไม่ยอมให้คุณออกไปจากความสัมพันธ์นี้ง่ายๆแน่นอน คนนี้เป็นคนที่หวงก้าง แล้วก็ไร้ความชัดเจน คนนี้ทั้งหวงก้าง ทั้งไร้ความชัดเจน ทั้งอะไรของเขาเนี่ย ช้า โอ้โห คนนี้ช้าที่สุดในสำรับ Knight of Coin หรือ Knight of Pentacle อันนี้เขาไพ่อันนี้เขาจะเรียกว่า Knight of Coin เนาะ แพทว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ใบที่ช้าที่สุดแล้ว คนนี้ช้ามาก จะทำอะไรก็ช้า ไม่มีความชัดเจนคลุมเครือไปหมด รอนั่นรอนี่ คุณคิดว่าถ้าคุณรอให้เขารวยก่อนน่ะ คุณอาจจะรากงอกแล้วก็ได้ <laughs> คุณอาจจะแบบแก่แล้ว อย่างเงี้ย ไม่มีใครเอาแล้วถึงเวลาเอาเขาก็ไปเอาคนอื่นหรือเปล่า เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ฝังอยู่ในใจคุณมากๆเลยอะ แล้วคุณก็สงสัยว่าทำไมเขารอขนาดนี้ ทำไมเขาช้าขนาดนี้ เขาเป็นของเขาอย่างนั้นล่ะค่ะ มันเป็นนิสัยส่วนตัว มันเป็นคนของคุณเป็นคนอย่างนี้ บางคนจริงๆนะ บางคนเป็นคนต่างประเทศด้วยนะ มาจากต่างประเทศต่างชาติได้เลย คุณจะตัดแล้ว คุณจะไปแล้ว คุณให้ deadline กับเขาแล้ว คุณ deadline กับเขาแล้ว คือแบบ ultimatum แล้วอะ บอกว่าถ้าไม่แต่งงานภายในปีนี้ หรือว่าไม่คบกันภายในปีนี้ หรือว่าไม่กลับมาคุยกัน หรือจะบล็อกกันไป คุณให้เวลาช่วงเวลาแล้วถ้าไม่ภายในปีนี้ ภายในเดือนนี้ คุณไปแล้วนะ แต่บอกก่อนเลยนะคะ ไพ่ทุกใบสั่ง คือบอกชัดเจนว่า ถ้าคุณไปคนนี้จะตาม แล้วจะไม่ให้คุณไปไหนเลยจากเขา โอเคค่ะ วันนี้พลังงาน งงไหมคะ อีหยังวะมากเลย <laughs> หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานกับพลังงานเหล่านี้ แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ จะได้รู้ว่าเคสของคุณเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วเหมือนกับเคสที่เพราะดูดวงแรนดอมมันจะแบบหลากหลายพลังงานมากมายเลยนะคะ โอเคเพื่อนๆ เราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ